เออเอาน้องนอนแล้วเอาน้องนอนแล้วเออเอาน้องนอนนี่นะเออ เออ เอาน้องนอนแล้ว เอาน้องนอนแล้วเออ เออ เอาน้องนอนเร็วเอาน้องนอนเร็วเออ เอาพี่ไม่นอนเหรอคะ เอาน้องนอนนะ เออ เออ อืมโอ้ขี้มูกออกแล้ว เออเอาน้องนอนเร็วเอาน้องนอนเร็วเออ เอาน้องนอนเร็วเออ เอาน้องนอนเร็วน้องนอน เออ เออ เอาอุ้มน้องด้วยลูกอุ้มน้องด้วยเป็นอะไรอ่ะตูด คันตูดแล้ว น้องนอนแล้วเออ เออ เอาน้องนอน น้องนอนไหมพี่นอนด้วย เอานอนเลยค่ะ อืม จ๊ะอีนอนแล้ว เป็นอะไรลูกเป็นอะไร ฮะขี้อีกเหรอ เอาน้องเออ